นนกุล เผยอีกมุมของแอฟทักษอรที่ไม่มีใครรู้ งานนี้บอกเลยเขินไม่ไหว แฟนๆรอลุ้นสถานะใช้คำว่าแฟนกันไม่ไหวแล้วสำหรับนางเอกสาวเบอร์ต้นแอฟทักษอรกับนักแสดงหนุ่มหล่อหน้าใส อย่างนนกุลชานนท์ที่ทั้งคู่ได้ออกมาเปิดใจยอมรับว่าคุยกันจริง แถมยังชื่นชมอีกฝ่ายว่าน่ารัก ไม่เท่านั้นทั้งคู่ยังมีโมเมนต์ฟินๆ คอมเมนต์กันไปมาบนโลกโซเชียลให้แฟนๆได้ใจฟูกันอย่างทั่วหน้านนกุลเผยอีกมุมของแอฟทักษอร โดยทางนนกุลได้นำทัพตัวแทนนักแสดงซีรีส์หารักด้วยใจเธอ Find Yourself ออกมาไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนๆ โดยมีเลโอโซเซ เป็นพิธีกรดำเนินรายการค่ะ ซึ่งงานนี้ทางด้านนนกุลหนีไม่พ้นคำแซวเรื่องแอฟ โดยเลโอได้ถามถึงเจ้าตัวเรื่องแอฟกลางไลฟ์สด ทำเอาแฟนๆถึงกับเขินไม่ไหวกันทีเดียว เลโอ จงอธิบายพี่แอฟภายในสามคำ นนกุล สวยน่ารักที่สุด เลโอ เรื่องที่คนไม่ค่อยรู้เรื่องพี่แอฟนนกุล เวลาที่กินข้าวก็จะตักคำเล็กๆ แต่พี่แอฟส่วนตัวเป็นคนที่ชอบของหวานมาก เพราะได้ทานของหวานสามารถเข้าปากได้ทั้งชิ้น เวลาไปทานของคาว เขาจะบอกว่าแค่สั่งมาลองกิน แต่พอเป็นของหวานทานหมดเกลี้ยง กินจริงๆไม่มีคำว่าลองกิน